สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่ครับ ครับวันนี้เบ้าเฉียดจะพาพี่น้องมาอัปเดตสวนของคุณพ่อเสาอีกรอบหนึงนะครับพี่น้อง มารอบนี้โอ้ยดอกแห้งเก่าๆนะครับพี่น้อง มากับดอกแตกขึ้นคักเก่าๆนะครับพี่น้อง บักพริกนี้ อายุประมาณ7-8 เดือนแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ สวนที่เพิ่นใส่เคมีหลายๆสวนเพิ่นก็ว่ายไปหลายสวนแล้วเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าสวนนี้ก็ถือว่า ผลผลิตยังเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือเก่าครับพี่น้องนี่ ดกคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ ไปทำความรู้จักกับคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี
ครับ แนะนำตัวนะครับพ่อให้พี่น้องเฮา รู้จัก
พ่อเสาร์ทองหวัน
ครับพิกัดสวนเฮาอยู่ไสเนาะพ่อเนี่ย
พิกัดสวนก็อยู่บ้านโนนยานาง
บ้านโนนยานาง
ตำบลหนองหัวฮี อำเภอพิบูล จังหวัดอุบล
ครับผม ดกแห้งเก่าเนาะพ่อเนาะรอบนี้เนาะ
ถือว่ายังดกอยู่
ถือว่ายังดก พริกนี่ย้ำอีกสายพันธุ์ให้พี่น้อง FC เฮารู้จักนะครับพ่อ
ชีชั่นฮอต
ซีซั่นฮอตเนาะครับเนาะ ซีซั่นฮอตอายุประมาณ8 เดือนเนาะพ่อเนาะ
8 เดือนเดือนที่
8-9 เดือน
9เข้านี่นะ
ครับ ถือว่ายังโอ้ยสุดยอดเด้อครับพี่น้องนี่ เป็นใส่เฮาใส่น้ำหมักเนาะพ่อเนาะ
ใส่น้ำหมัก
ครับคลิปนี้จะมาบอกว่าน้ำหมัก มีทั้งหมดจักสูตรก็พอ
มีอยู่ห้าสูตร
5 สูตร ครับสูตรแรกเป็น
เป็นหัวเชื้อ
หัวเสือหัวเสือในเฮา เฮ็ดจากหยังแน่เนาะพ่อ
ก็เฮ็ดจากบักพร้าว แล้วก็นมเปรี้ยว แล้วก็ น้ำข้าวหมาก แล้วก็ซีอิ๊วดำ
ครับ มะพร้าวนมเปรี้ยวน้ำข้าวหมากแล้วก็ซีอิ๊วดำเนาะครับเนาะ แล้วก็จะมี
คันเฮ็ดให้เป็นแล้วก็ เอาไปหมัก
มาหมักเป็นขยายเป็นสูตรต่างๆได้แต่ว่าเฮาเอามาฉีดเลยบ่ได้แม่นบ่พ่อ
เป็นสูตรต่างๆบ่ได้ เพราะว่า เฮ็ด ครบ7มื้อมันเป็นแล้วก็คือเอาไป เราอยากได้สูตรพริกดก
ครับ
ก็คือเอาไปหมักบักนัด
ครับผม
กล้วยสุก ม่วงสุก
อืม
คันเราอยากเอาไปเป็นยายืด เราก็เอาไปหมักมวนใบไม้ มันก็สิมีผักบุ้ง
ครับ
ยอดตำลึง
อืม
ใบขี้เหล็ก
ครับ
กับใบหัวเสือ
ครับ
แล้วก็สาบเสือ
แล้วก็สูตรไอ้
คัน
เร่งดอก
เร่งดอกก็น้ำซาวข้าว
ครับ
ก็ เติมซีอิ๊วลงไปช้อนหนึ่งกับหัวเชื้อสองช้อน
ครับ
ก็คือปล่อยไว้7มื้อเราก็เอามาฉีดรวมกัน
ครับ จังมาฉีดได้ ครับแล้วก็สูตรไล่แมลง
สูตรไล่แมลงก็คือ น้ำเหล้าสองแก้ว หัวเชื้อแก้วหนึ่ง
ครับ
กากน้ำตาลแก้วหนึ่ง
ครับ
น้ำส้มสายชูแก้วหนึ่ง หมักไว้24 ชั่วโมงก็คือเอามาฉีดเลย
ตัวไล่แมลงนี่24 ชั่วโมงแต่ว่าสูตร
24 ชั่วโมง
3สูตรก่อนก็คือไป7 มื้อ
ไว้7 มื้อ
ครับจังสินำมาฉีดได้นะครับพี่น้องเนี่ย แต่ว่าเฮาหมักเป็นแล้วนี่เฮาสามารถมาร่วมกันได้เลยบ่พ่อ
ฉีดร่วมกันเบิด
ฉีดร่วมกันแต่ว่า
สามสูตรแต่ว่ายกเว้นฆ่าแมลงไล่แมลงบ่แม่นฆ่าแมลงไล่แมลงยกเว้นไล่แมลง
ครับ ครับเฮาเอามาผสมใส่ขวดเดียวเลยได้บ่
ได้อย่างละแก้ว
อย่างละแก้ว
แล้วก็เอาไปฉีด
ครับ
ประมาณใส่ประมาณ40
ครับ ประมาณ
หรือสิใส่อย่างละ ถ้าบ่อยากรวมก็ เอาอย่างละ20ก็ได้
ครับ
20 ซีซีเป็น60 ซีซี คันอยากให้มันออกดอก
ต่อน้ำ 20 ลิตรเด้อครับพี่น้อง
ก็เติ มน้ำซาวข้าวเข้าไปประมาณ3ช้อนก็สิเป็น30 ลิตร
ครับ
โอ้30 ซีซี
คือสวนพ่อนี่บ่ได้ใส่ไอ้พวก่
บ ได้ใส่เคมี
ฮอร์โมนตลาดเนาะ
ฮอร์โมนตลาด
เฮาเฮ็ดเอาเองเบิดเลย
มีแต่เฮ็ดเอาเองเบิดเลย
ครับ
แต่ว่าบอกไปเบิดแล้ว
แต่ว่าสูตรรายละเอียดต่างๆนั้น
ลงอยู่
ผมกับคุณพ่อได้ลงไปแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง
แม่น
ให้ไปไล่คนเบิ่งนะครับพี่น้องรายละเอียด
แต่ว่า ไปไล่ค้นเบิ่งไปไล่เบิ่งคลิปเบิ่ง
ครับ ไล่เบิ่งคลิปก่อนๆของคุณพ่อ
แต่ว่า เว้าเรื่องอันทฤษฎีก็ให้ไปเบิดแล้ว
ครับ
ก่อนอื่นก็ กราบขอบบุญขอบคุณผู้เพิ่นมาเบิ่งสวนนำแต่ว่าพี่น้องทั้งอัน
ครับ
FC
ครับ
ผู้เพิ่นเบิ่งนำ ผู้เพิ่นเข้ากดเบิ่งก็ขอขอบพ่อใหญ่ก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ครับ
ผู้เพิ่นสิมาเบิ่งผู้เพิ่นเคยแวะมาเบิ่งสวนผู้มาเบิ่งสวนก็ขอบบุญขอบคุณนำ
ครับบ่ว่าทางไกลทางไกลเนาะครับเนาะ
บ่ว่าทางไกลทางไกลทางต่างจังหวัดเพิ่นก็มาเบิ่ง
เพิ่นเขามาเบิ่งเบิดเด้อครับพี่น้องครับ เขามาเบิ่งมาขอสูตรเฮาบ่ได้แพงเนาะพ่อเนาะเฮาบอกเป็นวิทยาทานเบิดเด้อครับพี่น้อง
บ่ เป็นวิทยาทาน
ครับ
แต่พระเพิ่นเทศน์เพิ่นก็ยังมันให้ทำเป็นทานเนาะพอมีความรู้เล็กๆน้อยๆก็ให้เป็นวิทยาทานไป
อยากให้ ครับ ครับ
เพื่อได้บุญได้ผลานำเพิ่น
ก็คือ ครับก็คือว่าพี่น้องมีวัตถุดิบมีหยังก็สามารถเฮ็ดเองได้เด้อครับพี่น้อง วัตถุดิบในพื้นที่เฮามีก็นำไปเฮ็ดเองได้
เอา
สูตรต่างๆก็บอกไปเบิดแล้ววิธีการฉีดการใช้
ไปเบิดแล้วบาดนี้เขา ทฤษฎีบอกไปเบิดแล้ว
ครับ
แต่ว่าบาดนี้พ่อก็สิเว้าเรื่องปฏิบัติจัก ส่ำพอรู้ว่าง่ายๆส่ำพอประสบการณ์เพราะว่าพ่อเฮ็ดมานี่ก็เพิ่นแต่ ปีแรกเนาะ
ครับ
ก็สิเว้าเรื่อง อัน ภาคปฏิบัติ
ก็คือลองสูตรนี่
สู่ฟัง ลองสูตรนี้
ปีแรก
ปีแรก
ครับ แต่ก่อนนี่ก็ใช้เคมี
เคมีปี
ครับ แต่ว่าปีนี้คือใช้แล้วประสบผลสำเร็จ
แม่น
ครับ มันจะมีพวกโรคแมลงพวกราจั่งซี้เราแก้ไขจั่งใดเนาะพ่อ
ก่อนอื่น คันเราปลูกลงไป สมมุติว่าปลูกแล้ว มันได้6-7 มื้อมันเริ่มแตกก็ให้ เริ่มฉีด ฉีดก็ฉีด เราก็ใส่สมมุติว่าสามสูตรเราก็ใส่อย่างละ10 ซีซี
ช่วงแรกนี่อย่าไปใส่หลาย
ช่วงแรก อย่าไปใส่หลาย
ครับ
ก็ให้เบิ่งมันเพราะว่า พออายุมันให้ครบเดือน
ครับผม
คือมันเริ่มสิแตกพุ่มบอกง่ายๆเริ่มเป็นแตกพุ่มแล้วถ้ามันงาม
ครับ
คือว่ามันอัวนั่นล่ะจักต่างจังหวัดเพิ่นจักสิเข้าใจบ่เข้าใจว่ามันอัวจักมันสิหมายความ
มันอัวมันงาม
มันงามนั่นล่ะ
ครับ
ก็ให้ ถอย บอกง่ายๆว่าอย่าฉีด7มื้ออย่าไปฉีดเทื่อหนึ่งหรือ5มื้ออย่าไปฉีดเทื่อหนึ่งให้หยับออกเป็น10มื้อ
ให้ยับออกเป็น10มื้อ
เพราะว่าภูมิมันบ่ทันหลาย
ครับ
ย้านโรคมันลง
ก็คือบักพริกมันอัวหลายก็บ่ดี
มันบ่ดีเพราะว่ามันบอกง่ายๆว่าเราฉีดภูมิมันบ่ทันมี
โรค ครับ
มันอาจสิเป็นโรคนะ
โรคอาจจะลงไว
โรคอาจสิลงไว
ครับ
บัดกรณีมันเป็นโรค
ครับผม
เพราะว่าเดือนหนึ่งนี่มันมักสิมีโรคคือโรคอิหยังเพลี้ยดำ
ครับ
เพลี้ยดำนี่ก็คือ เราให้ใส่น้ำเหล้านั่น ผสมกับนมจืด
น้ำเหล้า
นมจืดนั่น
น้ำหมัก
น้ำหมักเหล้าเรานั่นล่ะ
น้ำหมักเหล้า ครับผมผสมกับนมจืด
ที่เราไล่แมลงน่ะ
ครับ นมจืด
นมจืดนั่นยี่ห้อใดก็ได้
ขอแต่เป็นจืด
ขอแต่ว่าเป็นจืดอย่าเอานมหวานไปฉีดเด้อล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ สมมุติว่าเราใส่หัวน้ำเหล้า3ช้อนเราก็ต้องใส่นมจืด3ช้อน
ครับ
แล้วก็คนให้เข้ากันอยู่ในเป้นั่นล่ะ
ครับ
เอามือคนก็ได้ เอามือลงไปจกแล้วก็คน
ครับ
ก็นำไปฉีดแต่ว่าฉีดให้หงายหัวกล้องขึ้น เพราะว่าเพลี้ยดำมันอยู่ใต้ใบ
ให้ฉีดเข้าใต้ใบใต้ทรงพุ่ม
ให้ใต้ใบใต้ทรงพุ่ม
ครับ
ให้ฉีด2มื้อ ก็ เราก็ไปเบิ่งอีกคันมันบ่ทันหายก็3มื้อที่3ก็มาฉีดต่อ
ย้ำเข้าไปอีก
ย้ำเข้าไปอีกจนกว่า6-7เทื่อพู้นล่ะเพราะว่ามันก็บ่ได้ผลไวคือเคมี
ครับ ครับมันสิบ่ไวคือเคมี มันจะค่อยๆไปรักษาไปเรื่อยๆ
มันก็สิค่อยเอาไปมามันก็สิบางเบาไปนะเว้า
ครับ
ง่ายๆ
คือตัวน้ำเหล้าเพิ่นจะช่วยในเรื่องการขยายพันธุ์ของแมลงมันสิบ่ไวเนาะ
บ่มันว่าง่ายๆว่ามันถือว่ามันสิ ไข่มันสิลีบนั่นล่ะมันสิบ่ว่าง่ายๆมันสิบ่ขยายตัวไป
ครับ แต่ว่าบ่สามารถผสมกับพวกไอ้ น้ำหมักพวกเร่งดอกเร่งต้นได้แม่นบ่พ่อตัวน้ำเหล้านี่
บ่
ครับ
บ่นั่นห้ามฉีด เพราะว่าฮอร์โมนก็ฉีดแต่ฮอร์โมน
ฮอร์โมนก็ใส่
ไล่แมลงก็ฉีดตั้งแต่ไล่แมลง
ครับฮอร์โมนจะยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้า
ไล่แมลงจะตอนเย็น
กรณีมันเป็นราบัดนี้ ผู้สิปลูกยามฝนคือพ่อปลูกอยู่นี่ล่ะนี่แปลงนี่ว่า
ครับ
มันอยู่ได้โดนนี่บ่มันสิบ่มีโรคได้นี่
ครับ
พ่อก็สู้มาจนแหลวคือกันล่ะสู้มาจนอ่อนคือกันซ้ำมันสิได้มาฮอดมื้อนี้
อืม
กรณีเห็นเป็นราใบบัด คือใบมันเป็นเหลืองๆแล้วก็เป็นจุดล่ะมันก็หล่นนั่นล่ะ
ครับใบเหลืองจุด
เพราะว่ายามฝนนี่ลางเทื่ออากาศมันก็บ่เปิด
ครับ
ฝนตกติดต่อกัน4มื้อ5มื้อก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
ก็ ขอแนะนำให้เอาตั้งแต่ ใบไม้ร่วม
ใบ
สูตรใบไม้ร่วมนั่นล่ะ
สูตรใบไม้ร่วม ครับ
นั่นล่ะฉีด ก็ฉีดติดต่อกัน ถือว่า2มื้อ เว้นไปฉีดแล้ว2มื้อมื้อ3คันอากาศเปิดก็ มาฉีดอีก
ครับ
ก็ฉีดติดต่อกันไปเรื่อยๆจนหมดละ6เทื่อ7เทื่อพุ่นน่ะเพราะว่าภูมิมันบ่ทันหลาย
ก็คือสร้างภูมิให้เขานำ
สร้างภูมิให้เขานำ
ตัวนี้มันจะป้องกันเชื้อรานำบ่พ่อ
แม่นเพราะว่า
อืม
ไก่ฉีดลงในอันตามโคนมันนำ
ครับ
ภาษาเมืองอุบลก็ว่าฉีดใส่เงามันนั่นล่ะ
ฉีดใส่เงาเลยใส่หากมันเลย
ใส่อันเงา คันเว้าภาษากลางเพิ่นก็ว่าโคนต้นเพิ่นก็สิว่าไปซั่นนะ
ครับ ฉีดใส่โคนต้นเนาะ <laughs> ขออนุญาตเด้อครับพี่น้องบ่ได้สื่อสารภาษากลางให้พี่น้องเพราะว่ามันบ่ถนัดเนาะพ่อเนาะ
มันบ่ถนัด
ครับมันบ่ถนัด
บาดนี้กรณีมันเป็นใบหยิกใบงอ
ครับ
ก็บ่มีดอกเนาะไผปลูกบ่เป็น
ครับ
ใบหยิกใบงอ
ก็คือปัญหาหลักๆของพริกเลยล่ะครับเนี่ย
ปัญหาหลักๆปัญหาแบบว่าปัญหาโลกแตก
เออ
ไผปลูกบ่เป็นบ่พริกบ่เป็นใบหยิกใบงอนี่ถือว่าภาระกินภาระทานหลาย
ครับ ถือว่าเก่งแฮง
ถือว่าเก่งแฮงถือว่าบุญมี
เออ ขนาดว่าเซียนหลายๆปีก็ยังมีอยู่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
ครับ
คันนั้นมันเป็นใบหยิกใบงอ ก็ ให้ เอาน้ำเหล้านั่นล่ะตัวมักนั่นล่ะ
อืม
เอามาผสมนมจืด
ครับ
อัตราก็คือใส่4ช้อน
4ช้อน
ถ้ามันเป็นแห้งก็4ช้อนหรือ5ช้อนก็นมจืดนั่น5ช้อนคือกัน
ครับ
ไก่สีติดต่อกัน ประมาณ6มื้อ
6 มื้อ
7 มื้อโอ้ประมาณ6เทื่อหรือ7เทื่อก็เว้น2มื้อ3มื้อ
2-3มื้อฉีดเที่ยหนึ่ง
2-3มื้อฉีดเทื่อนึง
ครับ
ถึงผอ.อยู่เรือนสิจ่มก็ เฮ็ดหูเวขาไว้
<laughs> ห่าลางคนก็โอ้
โอ้อิหยังเนาะผอ.บ่สิ
ครับ
ก็เมียนั่นล่ะ
เออ
ถึงผอ.สิจ่มก็เฮ็ดหูเวขาไว้อย่า
ครับ
สูบไปเรื่อยๆฉีดไปเรื่อยๆจนประมาณ6-7เทื่อจนอายุมันครบ3เดือน
ครับ
มันก็สิ
ก็คือ มันสิบ่ทันใจคือเคมีเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันใจคือเคมี
แต่ว่าคัน
มันก็สิค่อยสร้างภูมิ
ครับ
ถ้ามันอายุมันครบ3 เดือน ใบมันก็สิแข็ง
ครับ อืม
ใบมันก็สิแข็งก็สิหนา
ใบจะนะ
แล้วก็สิบ่มีแนวมากินมัน
ครับ
คือของพ่อคุมื้อนี่พ่อก็สู้มา3 เดือนแต่ว่าคันถ้าก็ปล่อย
ครับ
ก็บ่มีหยังได้ล่ะ
ตอนแรกนี่ก็มีโรคเข้ามากวนคือกัน
ก็มีมากวนคือกัน
ครับก็เฮ็ดตามสูตรที่พ่อเว้ามา
มีไป แม่น
ก่อนนั้น
เฮ็ดตามสูตรที่พ่อเว้านั่นล่ะ
ก็ถือว่าแก้ไขได้ดีเลย
แก้ บ่แม่นได้ดีตั่วของพ่อมันก็ยัง
ครับ
ได้เท่าคุมื้อนี้เนาะ
ยังดกคือเก่าเด้อครับพี่น้องนี่ บัดนี้เราปลูกหน้าฝนนี่เราคลุมผ้าแม่นบ่พ่อ
คลุมผ้า
ครับ ขึ้นคูแล้วก็คลุมผ้า ผ้านี่เราสิใช้กว้างปานใดเนาะ
ผ้านี่ว่ามัน จะว่าติล่ะเพราะมันเม็ดยี่มันเม็ดหนึ่งเม็ดยี่บ่แม่นบ่
ครับ เพราะว่าพี่น้อง FC เพิ่นถามเข้ามาว่าเราเอาหุ่นจั่งใดนะครับพ่อ
บ่ได้เอาหุ่นเด้
อืม
เพราะว่าคลุมแล้วก็ สูตรของพ่อนี่บ่อยากเว้าเรื่องว่าสิเว้าเรื่องปลูก
ครับ
เว้าเพราะไปสังเกต สูตรของพ่อนี่บ่คือหมู่บ่ได้เจาะ
อืม
บ่ได้เอาหยังมาเจาะแล้วก็ปลูกนะพ่อคือแบบว่าใช้นิ้วเจาะปลูกไปเลย
ครับ แทงลงรูน้อยๆเลย
แทงรูได้น้อยแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็แล้วไปเลย
เราตีดินให้ละเอียดแล้วก็ขึ้นคู
ขึ้นคูแล้วก็เราก็มีอิหยังเราก็เอาใส่
ครับ
คือสารปรับปรุงดินปุ๋ยก็ใส่ไป
ครับ
แล้วก็บ่พ่อบ่ ว่าง่ายๆว่าผู้ปลูกนำกันอยู่นี่เขาเจ้ามีแต่จอเบิดเนาะ
บ่เจาะรูใหญ่
บ่เจาะรูใหญ่ความหมายนั่นล่ะ
เอานิ้วชี้เราแทงลงซื่อๆแล้วก็
เอานิ้วชี้แทงลงแล้วก็
ปลูกลง
ปลูกไปซื่อๆ
อืมครับ ระยะห่างนี่มีผลต่อการขยายทรงพุ่มบ่พ่อ
ก็สิมีผลตั่วเพราะว่ามันบักพริกพ่อแต่กี้มันบ่ค่อยงามปานใดเดะแต่ว่ามันหั้น
อืม ครับ
ความดกความเป็นมันหั้นเป็น
อืม เพิ่นสิระยะห่างของพ่อนี่อยู่ประมาณจักเซนเราปลูก
ประมาณ50ลางต้นก็40นี่แหละ
40เซน50เซนประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง
ประมาณนี้
จะปลูกเป็นแถวคูเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บัดนี้พอเวลาเพิ่นขยายทรงพุ่มได้แล้วเพิ่นก็จะเข้าจอดกันเบิด
มาจอดกันคือ
ครับแน่นเยียดเลยครับพี่น้องนี่ แล้วก็ตัวแมงวันทองนี่ของพ่อจะใช้ ไอ้กาวเนาะ
เอากาวมาติดเอา
จะเป็นกาวติด กาวนี่เราก็สั่ง ซื้อทางใดเนาะพ่อทาง Lazada ทางอันนี้บ่
ทางรัชดาทางอันนี้ล่ะ
โอ้นำร้านเกษตรนำ Lazada นี่ก็มีเด้อครับพี่น้องก็ไปถามเพิ่นเบิ่ง ก็ช่วยได้หลายเติบเนาะพ่อเนาะ
ก็ถือว่าซอยได้เยอะอยู่ก็ติดหลายอยู่เดะเด้อ
ในเรื่องของแมงวันทอง ครับ บัดนี้ปุ๋ยนี่เราก็ให้ไปเรื่อยๆแม่นบ่ ช่วงนี้
ช่วงแหกผ้ายางนี่พ่อก็ให้ไปเรื่อยไปให้ไปเรื่อยๆแหละ
อืม
เราก็เบิ่งพฤติกรรมของมันนำมันเริ่มสิจืดปุ๋ยเราก็เติมปุ๋ยเข้าไป
โอ้
แต่ว่าขี้ไก่พ่อบ่ได้ใส่ดอกพ่อใส่เทื่อเดียวคือจบ
ครับ
เพราะว่าพ่อปลูกอยู่นี่40คู่ก็ใส่คู่ละสอบ
คือหน้าแล้งเราจะได้แหกผ้าออกแม่นบ่พ่อ
แหกแต่เดือนพู้นแหล้วแต่เดือนพฤศจิกาพู้นติ
พฤศจิกาคือเบิดฝน
เบิดฝน
เบิดฝนก็แหกออกให้
แหกออกแล้วก็เริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว
ครับ
เริ่มใส่ปุ๋ยเอาขี้ไก่มาใส่
โอ้มันจะเป็นรุ่นมันสิใส่ปุ๋ยง่าย
ใส่ปุ๋ยก็ใส่ง่าย
ครับบ่
น้ำพ่อก็บ่เดินเดะพอมาเดินมึง
อ
เบิดฝนื
มก็คือยามฝนนี่เราต้องคุมให้มิดเลยแม่นบ่
คุมให้มิดเต็งตีนให้มิดไปเลย
ครับ อันนี้ปลูกแต่ฝนเด้อครับพี่น้อง แต่ฝนตกเล่นๆเนาะแม่นบ่พ่อ
แม่น
ครับยาวเก็บยาวเท่าซุมื้อนี่ครับพี่น้อง 7-8 เดือน อายุนี่โอ้ ยาวนานแรงเด้อครับพี่น้อง อายุการเก็บเกี่ยวนี่บ่ธรรมดา ได้จักตันแล้วพ่อนี่
มันสิ5ตันแล้วบ่
5 ตัน
บ่ห้าก็ ยังอยู่บ่เกิน100 200ดอก
ครับพริกบ่ถึงไร่เนาะพ่อเนาะ พริกไม่ถึงไร่เก็บได้เป็น5 ตันเด้อครับพี่น้อง พี่น้องที่เพิ่นเบิ่งช่องทางผ่านทางช่อง YouTube เนาะของคนสวนคนไร่เพิ่นก็แห่กันเข้ามาเบิ่งสวนนี่ ว่าดกอีหลีบ่ ก็สมคำล่ำลือเนาะพ่อเนาะ
ก็ยังดกอยู่ถือว่ามัน บอกยังไงว่าถึงว่าอายุมันสิหลายดอกก็ยัง
ครับก็ยังดกหมากยังงาม คือเก่า
หมาก ดกแน่อยู่
ครับพี่น้องก็เป็นน้ำสูตรน้ำหมักเนาะพ่อเนาะ
ก็สิดีนะน้ำหมักนั่นล่ะ
ครับสูตรน้ำหมัก สูตรน้ำหมักนี่ถ้าพี่น้องนี่ บ่มีวัตถุดิบบ่มีหยังนี่ก็
โทรเข้ามาได้
อยากซื้อไปใช้เลย
อยากซื้อไปใช้ก็โทรเข้ามา
โทรเข้ามาได้เด้อครับพี่น้องถ้าผู้ใดมีวัตถุดิบอยู่แล้วนี่สามารถนำไปเฮ็ดเองได้ก็อยากให้ไปเฮ็ดเองเนาะพ่อเนาะ
อยากไปเฮ็ดเอง
ครับมันสิประหยัดต้นทุนลงไปอีกครับ
จังว่าลงทุนมันก็บ่หลายเนาะ
ก็คือตามซุปีค่าใช้เคมีนี่มันน่าจะไหวเบิดแล้วเนาะพ่อเนาะเอิ้นบักพริกไหวน่าจะหมดแล้ว
ว่ามันก็สิเบิดแล้วปานนี้เพราะว่าพริกนี่มันก็เป็นพริก3เดือนเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันบ่แม่นพริกมันสิอายุยาวปานใดอย่างใดมันก็ สองรุ่น
ครับ
ก็คือจบกันตามตะพอปลูกมา
อืม
ถึงมาเป็นรุ่นที่3มันก็คือจังมันหน่วยบ่ทันงามปานนี้บูล่ะ
ครับ แต่ว่าปีนี้โอ้เฮ็ดได้แน่นอนอีหลีเด้อครับพี่น้องนี่
ปีนี้ก็ถือว่าใช้อยู่
ครับถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งหัวเบิ่งสวนก็โทรเข้ามาหาพ่อก่อนเด้อครับพี่น้อง แล้วบ่าวเชษจะแนบเบอร์โทรไว้ โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งก่อนว่าว่างหรือบ่ว่างถ้าหมดว่ามาแล้ว ตรงมื้อบ่ว่าง ก็สิบ่ได้คำแนะนำดีๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับเข้ามาเบิ่งมาชมได้ ครับคลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์เนาะครับเนาะ กับคุณพ่อ ก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับ พี่น้องขอขอบคุณ FC หลายเนาะครับพี่น้องคลิปนี้ผมขอลานะครับ พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ